เนื้อเรื่องต่อจากนี้เป็นการแต่งแบบสดๆ เพราะฉะนั้นเชิญรับชม โปรเจกต์การทดลองของคุณเป็นไงบ้างนะหมายถึงรูปแบบการทดลองมันเป็นยังไงเหรอ พอดีผมยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ผมคงต้องอธิบายสักหน่อยนะ พอดีการทดลองของผมนะเกือบ 75% นั้นมันจะเกี่ยวกับหลักมนุษยชนซะส่วนใหญ่ คือ ละเมิดนะ งั้นเหรอ ถ้าเกิดมันคุ้มค่าจริงแล้วก็ ลองให้พวกเราดูสิ ได้ครับทำได้ เปิดเฟรมหน่อยสิ โอเค โปรเจกต์การทดลองของเรานั้นมันจะเกี่ยวข้องกับ การฉีดสารบางอย่างที่เราค้นพบมาจากหินอุกกาบาต ใส่มนุษย์อย่างน้อยอย่างต่ำหรืออายุก็อย่างน้อยก็ 13 ปีนะ งั้นเหรอ แล้วโปรเจกต์นี้จะเริ่มทำเมื่อไหร่ เร็วนี้ครับท่าน ดีมาก แล้วเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง จบแล้วสำหรับ The Beginning